พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ในพระคัมภีร์ลูกาครับ ลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ ครับ พระเยซูกับศักเคียสนะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยริโค และกำลังเสด็จผ่านไปทางตามทาง มีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษีและเป็นคนมั่งมี เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็น เพราะเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า ปีนขึ้นต้นมะเดื่อ เพื่อที่ได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังจะเสด็จผ่านทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์เงยพระพักตร์ดูศักเคียส แล้วตรัสกับเขาว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ที่บ้านของท่าน และเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่น และกล่าวว่าท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนศักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมา จะยอมคืนให้เขาสี่เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อที่จะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด พี่น้องครับพระคัมภีร์ในตอนนี้สวยงามมากนะครับ พระเยซูพูดว่าบุตรมนุษย์หมายถึงพระองค์เองนะครับ มาเพื่อที่จะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด พี่น้องครับถ้าประโยคนี้นะครับ สะท้อนถึงลูกาบทที่สิบห้านะครับ ลูกาบทที่สิบห้า ซึ่งผมได้เคยแบ่งปันไปแล้วนะครับ พี่น้องกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในคลิป อี พี สามสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ อี พี เจ็ดสิบเอ็ด พระเยซูได้เล่าคำอุปมานะครับ ตอบสนองต่อบรรดาฟาริสีครับ แล้วก็ธรรมาจารย์ที่ตำหนิพระองค์ ที่พระองค์นั้นทรงใช้เวลาอยู่กับคนบาป ต้อนรับคนบาปพี่น้อง หญิงโสเภณีคนเก็บภาษีนะครับ คำอุปมาเรื่องแกะที่หายไป คำอุปมาเรื่องเงินเหรียญที่หายไป และคำอุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหาย พี่น้องกลับไปย้อนดูได้นะครับ แล้วจะเข้าใจพระคัมภีร์ในตอนนี้เป็นอย่างดีพี่น้องครับ อี พี สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ อี พี เจ็ดสิบเอ็ด พี่น้องครับ พี่น้องพระเยซูบอกว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อที่แสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้ได้รับความรอด ให้ได้รอด ให้รอด พี่น้องครับ พี่น้องสิ่งที่พระเยซูสอนนะครับ พระเยซูทรงทำครับ และพระเยซูนั้นได้แสดงในลูกาบทที่สิบเก้าครับ ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสอน พระเยซูเสด็จเข้าเยริโคครับ เอ่อ ภาพใหญ่ก็คือว่าในบริบทนะครับ พระเยซูกำลังอยู่ในเส้นทางครับ ที่พระองค์จะเสด็จจากกาลิลีนะครับ เข้าสู่เยรูซาเล็ม พี่น้องครับ แล้วเส้นทางนี้นะครับ ปกติคนยิวก็จะเดินผ่านเมืองเยริโคนะครับ ก่อนเข้าเยรูซาเล็มพี่น้อง แล้วก็พระเยซูเสด็จเข้าเยรูซาเล็มเนี่ยพระเยซูรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเมื่อพระองค์เสด็จเข้าเยรูซาเล็มนั่นหมายถึงว่าวาระสุดท้ายของพระองค์อยู่ตรงหน้าแล้วพี่น้อง เพราะพระเยซูรู้นะครับว่าแผนการการไถ่ของของพระเจ้าพระบิดาที่มีกับพระองค์ พระบุตรของพระเจ้านะครับก็คือว่านำความรอด ความรอดพ้นจากความพินาศจากความบาปครับ มาสู่มนุษย์ทุกคน โดยที่พระเยซูจะต้องเสด็จไปถูกตรึงที่ไม้กางเขนสิ้นพระชนม์อย่างทนทุกข์ทรมานครับที่ไม้กางเขน ในเยรูซาเล็มพี่น้อง ดังนั้นเส้นทางนี้นะครับที่พระเยซูตัดสินใจแล้วที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่เยรูซาเล็มจึงเป็นเส้นทางที่พระเยซูกำลัง เดินอยู่ในแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าครับ แม้ว่าพระองค์จะรู้นะครับว่าปลายทางข้างหน้าคือความตายคือความมรณะที่ไม้กางเขน ในฟิลิปปีนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าพระเยซูทรงถ่อมพระองค์ทรงเชื่อฟังพระบิดาจนถึงความมรณะครับพี่น้องครับ นี่คือความสวยงามนะครับของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์รู้อยู่แล้วครับเส้นทางนี้ที่เดินไปนะครับพระองค์กำลังเข้าสู่ ความตายครับอย่างทุกข์ทรมานด้วยที่ไม้กางเขน แต่แม้ว่าพระองค์จะรู้เช่นนั้นนะครับพระองค์ กลับไม่ได้มีความทุกข์โศกใดๆนะครับตลอดทางเดินเส้นทางเดินนี้พระองค์ยังคงทำตามพันธกิจของพระองค์ครับ ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับก็คือการที่พระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะช่วยผู้ที่หลงหายไปให้ได้รับความรอด และในวันนี้นะครับในบทก่อนหน้านี้ครับพระเยซูรักษาชายตาบอดครับ นะในบทนี้พระเยซูทรงช่วยคนที่หลงหายก็คือซักเคียสครับพี่น้อง ซักเคียสนี่มีชื่อเสียงไม่ดีนะพี่น้องนะพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นนายด่านภาษีความจริงเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีครับพี่น้องครับร่ำรวยขึ้นมานะครับจากการที่เขาขูดรีด เงินของคนร่วมชาติเดียวกัน นายด่านภาษีเนี่ยไม่เหมือนกับเก็บภาษีสมัยนี้นะพี่น้องครับคนเก็บภาษีสมัยก่อนเนี่ยเป็นการประมูลครับพี่น้องครับก็คือโรมนะครับหลังจากที่ยึดอิสราเอลได้แล้วนะครับเยริโคเป็นเมืองใหญ่ครับเมืองอย่างที่ผมเมืองเป็นเมืองใหญ่นะครับมีอายุมากกว่า แปดพัน ปี เศรษฐกิจดีมากนะครับเป็นเมืองที่มีผลผลิตทางการเกษตรที่ดีไม่ว่าจะเป็นต้นปาล์มมะเดื่อนะครับอินทผลัมพี่น้องเป็นผลไม้ที่มีค่านะครับแล้วก็ค้าขายได้ในเวลานั้นครับ เนื่องจากเป็นเศรษฐกิจดีนะครับโรมก็เก็บภาษีครับจากเมืองขึ้นของเขานะโดยที่เขาก็ไม่อยากจะวุ่นวายมากนะครับก็ให้ คนท้องถิ่นนี่แหละครับมาประมูลไปนะครับแล้วก็ โรมก็กำหนดว่าภาษีต้องจ่ายเขาเท่านี้จำนวนหนึ่งนะครับแต่คนเก็บภาษีนะครับสามารถมีสิทธิ์ครับที่จะขูดรีดภาษีได้มากกว่านั้น นะฮะแล้วก็มอบจำนวนหนึ่งให้กับโรมส่วนที่เหลือเขาสามารถเก็บไว้ได้ นะครับเป็น เรียกว่าเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาดังนั้นคนเก็บภาษีหัวหน้าคนเก็บภาษี จึงร่ำรวยมาก ศักเคียสไม่ได้เป็นคนเก็บภาษีธรรมดานะพี่น้องเป็นหัวหน้าเลยนะพี่น้อง หัวหน้าคนเก็บภาษีมั่งมีมากนะครับจากการที่เขาขูดรีดนะครับเข้าใจว่าเขาต้องคงมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะด้วยครับกับเจ้าหน้าที่ของกรุงโรมนะครับเพื่อที่เขาจะสามารถยังคงรักษาตำแหน่งนี้ได้รักษาผลประโยชน์นี้ได้พี่น้อง พี่น้องเราเห็นการเอารัดเอาเปรียบทางด้านเศรษฐกิจนะครับการกดขี่ขูดรีดนะครับตั้งแต่สมัยพระเยซูคริสต์ก็ยังมีนะครับพี่น้องครับ เขาจึงเป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่ดีพี่น้องนะฮะคนยิวเนี่ยก็มองเขาว่าเป็นพวกขายชาตินะครับเพราะว่าให้ความร่วมมือกับโรมนะฮะที่เป็นคนต่างชาติที่มาปกครองเขา แล้วก็เป็นคนทรยศชาติแล้วเอาเงินจากเพื่อนร่วมชาติเดียวกันไปส่งให้กับศัตรูก็คือโรมนะครับแล้วก็แถมนะมิหนำซ้ำยังขูดรีดเก็บเงินของเพื่อนร่วมชาติเข้ากระเป๋าตัวเองด้วยพี่น้อง ในภาพของเหล่านี้นะครับจึงมองคนเก็บภาษีเป็นคนบาปพี่น้อง มีค่าเหมือนกับหญิงโสเภณีเลยครับ สังคมไม่อยากคุยด้วยไม่อยากคบค้าด้วยนะครับ ศักเคียสก็เป็นแบบนั้นแหละครับนะในสุภาษิตนะครับพระคัมภีร์บอกว่าการมีชื่อเสียงดีนะครับย่อมดีกว่าการมีทรัพย์สินเงินทองพี่น้อง ศักเคียสยอมที่จะมั่งมีนะครับมั่งคั่ง บนชื่อเสียงที่เหลวแหลกนะครับชื่อเสียงที่เหม็นโฉเพราะว่าเป็นคนบาป คนเก็บภาษีขูดรีดนั่นเองพี่น้อง วันนี้ศักเคียสเปลี่ยนไปพี่น้อง นะวันนี้ศักเคียสแม้ว่าชุมชนต่างๆจะว่าเขาเป็นคนบาปนะครับ ว่ารังเกียจเดียดฉันเขาพี่น้องเพราะเขาเอาเปรียบจริงๆพี่น้องครับเขาทำสิ่งไม่ดีกับเพื่อนร่วมชาติจริงวันนี้เขาเห็นพระเยซู และเขารู้ว่าพระเยซูผู้นี้แหละ เป็นผู้ที่ พันธกิจของพระองค์นะครับเข้าช่วยเหลือคนเก็บภาษีคนบาปเขาเลยอยากจะเห็นพระเยซูบ้างว่าพระเยซูเป็นใครอาจจะเขาอาจจะได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซูนะครับว่าพระเยซูเพิ่งรักษาชายตาบอดเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้เอง อยากจะเห็นพระเยซูว่าเป็นใครกันแน่นะและพระคัมภีร์ก็บอกนะครับว่าเขาเป็นคนตัวเตี้ยนะเขาก็วิ่งขึ้นไปปีนต้นมะเดื่อพี่น้อง พี่น้องนึกภาพนะครับ คนมั่งมีคนที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีบัดนี้ทำตัวเหมือนเด็กๆเลยนะพี่น้องปีนต้นไม้ขึ้นไปเพื่อที่อยากจะเห็นพระเยซูคริสต์ พี่น้องเราเห็นภาพอันนี้นะครับก็คือว่าเขาแสวงหาพระเยซูพี่น้อง เขาอยากรู้จักพระเยซูเขาอยากพบพระเยซู นะครับแม้ว่าเขารู้ว่าเขาเป็นคนบาปครับ เขารู้ว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีมากมาย วันนี้เขาอยากพบพระเยซู เขาจึงปีนต้นไม้ครับไม่สนใจใครว่าจะมองเขายังไงนะครับเขาปีนต้นไม้ขึ้นไปหามองหาพระเยซู พระเยซูเสด็จผ่านเงยพระพักตร์ขึ้นไปครับมองดูศักเคียสพระเยซูรู้อยู่แล้วครับว่าเสด็จมาที่นี่พระเยซูจะมาช่วยศักเคียสครับให้ได้รับความรอด พระเยซูเงยหน้านะครับประโยคแรกที่พระเยซูเรียกคือพระเยซูเรียกชื่อเขาพี่น้องพระเยซูรู้จักชื่อเขานะครับแม้ว่าอาจจะพบกันเป็นครั้งแรกพี่น้อง พระเยซูรู้จักเราครับทุกคนชื่อและพระเยซูเรียกชื่อเราด้วยพี่น้อง คนที่แสวงหาพระองค์นะครับพระเยซูบอกว่าพระเยซูเรียกเขาด้วยชื่อนะครับ ในยอห์นบทที่สิบพระเยซูได้เปรียบเทียบพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีครับ พระเยซูบอกว่าผู้เลี้ยงแกะที่ดีนั้นรู้จักแกะทุกตัว และเรียกชื่อแกะ ทุกตัวได้พี่น้องเพราะพระเยซูรู้จักเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวครับพระเยซูเรียกศักเคียสเอ๋ยศักเคียสลงมาเถอะ วันนี้เราจะพักอยู่ที่บ้านท่านพี่น้อง ศักเคียสดีใจมากลงมาต้อนรับพระเยซูในขณะที่ผู้คนรอบข้างนะครับนึกภาพจินตนาการพระเยซูเดินเข้ามาคนรอบข้างแห่กันเต็มไปหมดเลยครับจะมา ดูพระเยซูนะผู้ทรงทำการอัศจรรย์อาจารย์ที่สอนด้วยสิทธิอำนาจ เขาพากันบ่นต่อว่าอ้าวพระเยซูทำไมทำแบบนี้ล่ะมาอยู่กับคนที่ทั้งเมืองเกลียดเขาคือศักเคียส พี่น้องครับอย่างที่ผมบอกนะครับพระเยซูเสด็จมาเพื่อที่จะมาช่วย คนหลงหายนั้นให้รับความรอดครับ นะแกะที่หายไป เงินเหรียญที่หายไปบุตรน้อยหลงหายไปพี่น้องครับในลูกาบทที่สิบห้า ตอบตรงนี้เลยครับพี่น้องครับพันธกิจของพระเยซูศักเคียสเป็นเหมือนกับชายที่ครั้งหนึ่งเคยติดบ่วงพันธนาการครับของความโลภ ความอยากได้เงิน บัดนี้ครับเขาผ่านมาแล้วนะครับชีวิตนี้แล้วเขารู้ว่า สิ่งต่างๆที่หลังนี้ที่เขามีช่วยเขาไม่ได้พี่น้อง ไม่งั้นเขาไม่มาหาพระเยซูหรอกพี่น้อง ไม่งั้นเขาไม่มาแสวงหาพระเยซูหรอกเขารู้ครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเขาเป็นถึงหัวหน้าคนเก็บภาษีเนี่ยเขาต้องอายุอย่างน้อยสี่สิบขึ้นไปแล้วพี่น้องไม่มีทางอายุน้อยนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว และเขารู้บัดนี้เขารู้แล้วครับว่าทรัพย์สินเงินทองที่เขามีเนี่ยมันช่วยอะไรเขาไม่ได้พี่น้อง เขาจึงแสวงหา ชีวิตความหมายของชีวิต นะพี่น้องครับพี่น้องที่เข้ามาหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้านะครับพี่น้องจะมาพบชีวิตครับเมื่อพี่น้องพบกับพระเยซู เพราะสิ่งต่างๆที่เรามีทั้งหมดนะครับไม่สามารถช่วยเราได้ครับพี่น้อง ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงหน้าที่การงานที่ดีนะครับสุขภาพเทียบไม่ได้เลยครับกับการที่เราได้มาพบพระเยซูคริสต์เจ้า ศักเคียส ตัดสินใจแสวงหาพระองค์ครับแสวงหาพระเจ้า และวันนี้พระเยซูเรียกศักเคียสด้วยครับบอกว่าจะมาพบพักอยู่กับบ้านท่านกินข้าวกับท่าน ในขณะที่ผู้คนบ่นต่อว่านะครับว่าพระเยซูใช้เวลากับคนบาปพระเยซูไม่สนใจพี่น้องพระเยซูบอกว่าพันธกิจของพระองค์มาช่วยคนบาปให้กลับใจใหม่พี่น้องแล้วเราก็พบนะครับ ศักเคียสเรียกพระเยซูนะครับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าความจริงถ้าแปลให้ถูกศักเคียสเรียกพระองค์ว่าองค์จอมเจ้านายพี่น้อง เมื่อศักเคียสพบพระเยซูเมื่อเราพบพระเยซูนะครับพระเยซูไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศาสดาไม่ได้เป็นเพียงแค่คนสอนความจริงนะครับความจริงแล้วเมื่อเราพบพระเยซู พระเยซูคือองค์ พระผู้เป็นเจ้าของเราครับคือองค์จอมเจ้านายพี่น้อง องค์จอมเจ้านายนะครับหมายความว่าเราจะทำตามคำสั่งของพระเยซูเราจะยินดีที่จะเชื่อฟัง องค์จอมเจ้านายพระองค์นี้ครับคือพระเยซูคริสต์ อย่างที่ผมบอกนะครับพระเยซูกำลังเข้าสู่เยรูซาเล็มกำลังเข้าสู่ความตาย แม้พระองค์รู้ว่าพระองค์จะเข้าสู่ความตายนะครับพระองค์เรียกศักเคียส ช่วยเขารอดหนึ่งคนก็ยังดีขอบพระคุณพระเจ้าในเส้นทางเดินทางนี้นะครับช่วยหนึ่งคนให้รอดก็ยังดีครับพี่น้องนี่คือหัวใจของผู้เลี้ยงครับหัวใจของพระเยซูคริสต์และพี่น้องครับพี่น้องรู้ไหมครับ พระเยซูช่วยศักเคียสคนนี้นะครับให้ได้รับความรอดพ้นจากความบาปพระเยซูรู้เลยนะครับ ว่าการช่วยเหลือนี้แลกมาด้วยชีวิตของพระองค์พี่น้อง แลกมาด้วยโลหิตของพระองค์ที่พระองค์รู้ครับความตายของพระองค์อยู่ตรงหน้าแล้วเมื่อพระองค์จะเสด็จไปที่เยรูซาเล็ม นี่คือความรักของพระเจ้าครับพี่น้อง แม้คนคนเดียวคนบาปคนเดียวที่คนทุกคนรังเกียจคนที่ทุกคนตราหน้าประนามเขา พระเยซูรู้ครับและพระเยซูก็ยอมสิ้นพระชนเพื่อเขาเพื่อศักเคียส นะแล้วพระเยซูตรัสกับศักเคียสว่าพระองค์ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับศักเคียสครับพักในบ้านของศักเคียสรับประทานอาหารร่วมกับศักเคียสศักเคียสตอบสนองครับอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อเราต้อนรับพระเยซูแล้วนะครับพระเยซูไม่ใช่เป็นเพียงแค่ พระหนึ่งองค์ในชีวิตของเราในบรรดาพระหลายๆองค์นะครับพระเยซูคือพระเพียงองค์เดียวคือจอมเจ้านายคนเดียวครับศักเคียสกลับใจครับจากความบาป หลังจากพบพระเยซูหลังจากรับการต้อนรับของพระเยซูคริสต์เจ้าศักเคียสบอกว่าครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง ทรัพย์สินทั้งหมดเขาครึ่งหนึ่งเขาให้คนยากจนเลย นะเหมือนวันนี้มหาเศรษฐีหนึ่งคนกลับใจมาพบพระเจ้านะครับมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของเขาอาจจะหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านให้องค์กรการกุศลเลยที่ไปช่วยเหลือคนยากจนโอ้โหพี่น้องนี่คือหัวใจของการที่คนที่กลับใจจริงๆพี่น้องสำแดงออกเป็นการกระทำพี่น้อง และเขาบอกด้วยนะว่าถ้าเขาโกงใครมาเขาชดเชยสี่เท่าเลย นะฮะการชดเชยสี่เท่าเป็นธรรมบัญญัตินะครับในพันธสัญญาเดิมในอพยพนะครับว่าถ้าใครเป็นโจรไปปล้นใครมานะครับต้องชดใช้คืนมูลค่าที่ปล้นมาสี่เท่า พี่น้องศักเคียสพบพระเยซูศักเคียสกลับใจใหม่ศักเคียสยอมทำตามธรรมบัญญัติทุกประการ หัวใจของคนที่พบพระเยซูก่อนหน้านั้นเป็นคนโลภอยากได้เงิน บัดนี้พบพระเยซูเจ้าแล้วรู้ว่าทรัพย์สินเงินทองช่วยเขาไม่ได้ หัวใจเปลี่ยนเลยครับชีวิตรับการเปลี่ยนแปลงพี่น้อง คนโลภจากคนโลภเป็นคนที่ให้ด้วยใจกว้างขวาง ให้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งเลยกับคนยากจนคนอนาถาช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่เขาครั้งหนึ่งเขาเคยไปขูดรีดเขามา และคนที่โกงนะครับไปโกงเข้ามาคืนสี่เท่าเลยพี่น้องโอ้โหนี่คือคนที่พบพระเยซูครับคนที่ได้รับความรอดขอบพระคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของศักเคียส ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อคนบาป และขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อลูกที่เป็นคนบาปคนนั้นเช่นกัน ลูกขอบคุณพระองค์และลูกต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดเป็นองค์เจ้าจอมเจ้านายแต่เพียงผู้เดียวในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ เมื่อเราแสวงหาพระเยซูนะครับเราจะพบพระองค์ เพราะความจริงแล้วนะครับพระองค์เป็นผู้ที่พบเราก่อนพี่น้องและพระองค์เป็นผู้ที่เรียกชื่อเราด้วยพี่น้องครับพระองค์รู้จักเราเป็นการส่วนตัวครับและพระองค์ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับเราครับ และเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับรับความรอดของพระองค์พระเยซูคือองค์จอมเจ้านายผู้เดียวครับในชีวิตของเราพี่น้องไม่มีผู้อื่นอีกต่อไปแล้วพี่น้องครับ และเราจะยอมเชื่อฟังพระองค์ยอมทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงชอบพระทัยครับ ทำตามธรรมบัญญัตินะครับทำตามสิ่งที่ถูกต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตกลับใจใหม่จากความบาปเหมือนศักเคียสนี่แหละครับ นะฮะเมื่อก่อนเป็นคนโลภบัดนี้เป็นคนให้ด้วยใจกว้างขวางพี่น้องเมื่อพบพระเจ้าเมื่อก่อนรักเงินตอนนี้รักพระเยซูรักพระเจ้าพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าครับขอขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ